เพิ่งสร้างมา <laughs> คือใช้ตัวคนแบบ อมตะแล้วก็ ตัวเล็กๆแล้วก็เราหดเนี่ยมันก็จะได้ออกมาแบบนี้ เห็นไหมตรงนู้นจะลอย อันนี้คือ พี่ เพื่อนพี่แล้วก็พวกพี่ ตัว แล้วก็พ่อคายหนึ่งคนเพิ่มเล่น พ่อไก่หนึ่งคนมีสีม่วงด้วยจะรู้ น้อง ทุกชั่วโมงพ่อไก่นะ ลืมนี่ นี่ คือต้องกดตรงหัว แบบ ลงใช้เข้าไปสิงแล้ว กัดกัน อ้าว พ่อกายตาย โอ้ย ตอนนี้มาขัดต้อง ปัจจุบันเรียกว่าเกตอรี่ดีกว่า ปัจจุบันคือเกตอรี่โอเค เอ้ย ตอนนี้ปากเต็มไปด้วยเลือดแล้ว ก็พี่ชายจูจะกินพี่ชายหมด มันคือของเธอ ง่าย ไปมึงขอรีเซ็ตก่อน ไหนวะ นี่คือเรซิตเลือด เอ้ย นี่วงไปละ คือ อันนี้ไม่ใช่ อันเนี้ยใช่ ย้าย ว่าย้ายมุมกล้องไปแล้วกัน